สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ในเมือง นครราชสีมาครับท่านผู้ชมนี่คือลำน้ำลำตะคองนะครับที่พาดผ่านเอ่อเมืองนครราชบ้านเราครับตรงนี้นะฮะเป็นจุดเรียกว่ามิตรภาพซอยสี่ครับจุดที่มีการ น้ำท่วมตลอดครับท่านผู้ชมครับ เอ่อพี่อยู่ที่มิตรภาพซอยสี่ป่ะฮะ ปกติมันท่วมบ่อยไหมครับช่วงเนี้ย
ไม่ก็ส่วนมากก็ปีที่แล้วเดือน
ปีที่แล้วท่วม
เดือนตุลา
ปีนี้คาดว่าจะท่วมไหม
คาดว่า
คาดว่าน้ำเยอะ
น้ำน้ำมันมาเร็วกว่า
ปกติ
ใช่
อ๋อครับ ก็ถามชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะน้ำปีนี้ค่อนข้างที่จะมาเร็วกว่าปกติครับท่านผู้ชมครับ นี่คือนะฮะมิตรภาพซอยสี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมมาเก็บบรรยากาศน้ำครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้มาทำอะไรพี่
ครับ
ทำอะไรครับ
มาทำความสะอาดครับ
อ๋อทำความสะอาด
ทำความสะอาดแล้วก็มา
อ๋อตอนนี้มาเฝ้าระวังกัน
ค่ะเฝ้าเฝ้าระวังเฉยๆค่ะ
เฝ้าระวังเอ่อการที่ว่ามิตรภาพซอยสี่นี่ประจำ
ค่ะ
ปีนี้มาเร็วไหมน้ำ
น่าจะเร็ว
น่าจะเร็วโอเคครับท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะเป็นมิตรภาพซอยสี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เป็นของการป้องกันครับเขาจะดำเนินการครับ
ใช่แต่ยังเป็นสีเขียวอยู่หมายความว่าเฝ้าระวัง
เฝ้าระวัง
แต่ถ้าสมมุติว่าสีเหลืองนี่เตือนแล้ว
เตือนแล้ว
เตือนภัย นะครับอันนี้มาตั้งกองบริการตรงนี้กี่วันแล้วครับ
เอ่อตั้งแต่วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ปีนี้น้ำมาเร็วไหม
ก็
ปกติ
ก็ค่อนข้างเร็วอยู่ครับ
ค่อนข้างเร็วนะครับตรงนี้เป็นมิตรภาพซอยสี่ปกติจะท่วมทุกปี ก็เป็นบางปี
ใช่ใช่
ครับท่านผู้ชมครับนะเจ้าหน้าที่ของเอ่อหน่วยเทศบาลเมืองนครราชสีมาก็ให้ความอนุเคราะห์กับเรานะครับท่านผู้ชมครับ ขอขอขอถ่ายทำหน่อยครับพี่ ไอพี่ตรงจุดที่เอ่อที่ต่อมาจากตรงนี้ตรงนั้นเป็นดักกองขยะนี่เข้าไปถ่ายได้ไหม
อันไหนนะครับ
ตรงจุดดักกองขยะใช่ไหม มีจุดหนึ่งใช่ไหม ที่แถวมิตรถนนมิตรภาพอะ
อ๋อลงสูบครับ
ลงสูบ
ครับผม
เป็นดักกองขยะด้วย
ครับผม
ขอเข้าไปถ่ายทำได้เนาะไปบู้ก็ดี
เอ่อผมว่ามันเป็นของของสำนักการช่างครับน่าจะมีหนังสือมีอะไร
อยู่เทศบาลใช่ไหมโอเคครับท่านผู้ชม
ใช่
ครับตรงนี้ก็เป็นมิตรภาพซอยสี่ครับท่านผู้ชม ครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและวาตภัยครับวาตภัย และดินโคลนถล่มของเทศบาลเมืองนครราชสีมาหากใครมีปัญหาอะไรนะครับสายด่วนได้นะครับหนึ่งหนึ่งสามสองครับที่เทศบาล ครับบางจุดก็เริ่มท่วมแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตอนนี้ยังเป็นธงเขียวอยู่นะฮะเป็นจุดเฝ้าระวังครับท่านผู้ชมครับ ครับอีกประมาณสักไม่เกินสามนิ้วนะครับก็จะเอ่อเข้าสู่ในตัวของสะพานแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในส่วนของน้ำเอ่อแล้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำเอ่อครับท่านผู้ชมครับ ใน มิตรภาพซอยสี่ครับท่านผู้ชมบริเวณน้ำเอ่อ นะติดกับริมคลองนะครับห่างกันไม่เกินสองเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ น้ำในส่วนของลำตะคองก็ไหลผ่านมาตลอดครับ ครับตรงนี้เป็นบริเวณ มิตรภาพซอยสี่ครับ ในส่วนของกลางใจเมืองนครราชสีมาครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองลำตะคองที่น้ำจะไหลผ่านไปครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตอนนี้ธงปักอยู่เป็นธงเฝ้าระวังในส่วนของธงสีเขียวครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่ถนนมิตรภาพนะฮะหรือซอยมิตรภาพนี่เองเป็นจุดที่ ทุกปีนะจะมีความเสี่ยงนะครับต่อน้ำท่วมนะฮะตลอด ถ้าปีไหนถ้าน้ำมาเยอะนะฮะเอ่อก็จะมีปัญหามากครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม ผลกระทบของตรงนี้นะฮะพี่เอ่อคาดว่าถ้าฝนไม่ตกก็คงจะไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้ายังมีตกซ้ำซ้อนตลอดก็คงจะต้องเฝ้าระวังมาตลอด
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเอ่อปีปีที่แล้วถือว่าหนักไหม
ปีที่แล้วไม่หนัก
ไม่หนัก แต่มันมีอยู่ปีหนึ่ง
ปีห้าสามครับ
ปีห้าสามปีสองพันห้าร้อย
อันนั้นหนัก
ห้าสิบสาม เป็นปีที่หนักมาก
ใช่ครับ
ใช้เวลาเออตรงนั้นประมาณกี่เดือน
ไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ถึงเดือนแต่ส่วนมากน้ำนี่จะระบายไวไหม
ประมาณ ก็ระบายไวอยู่นะครับ
ระบายไวใช่ไหมมันถึงไม่ถึงเดือนเนาะแต่ถ้ามีการแช่ก็เป็นเดือนเลยฮะอืม
ครับผม คงไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าทาง
จากตรงนี้เนี่ยจะไปต่อที่ไหนอะพี่
ก็มันเป็น อ่า ลำตะคองนะครับเนาะ มันก็ยาว
อ่าลำตะคองก็จะวิ่งผ่านไปเรื่อยๆ
ยาวไปจน ใช่ครับ
นะฮะแล้วเสร็จแล้วไปเข้าที่บ่อบำบัดน้ำเสีย นครราชสีมาบางส่วน
ครับ
อืม
อันนี้ผมขออนุญาตข้อมูลตัวเนี้ยผมไม่ไม่ค่อยรู้เพราะว่าผมไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือผมผมผมก็ถามเป็นข้อมูลธรรมดาเพราะบางทีผมก็เอ่อไปมาเรียบร้อยแล้วบางที่
ใช่ ครับผม
ครับเอ่อจากจากตรงนี้เขื่อนใกล้สุดคือคอยงามเอ้ย
คนชุมครับ
คนชุม
ครับ
เอ่อแต่เขาก็เปิดให้เข้าไปถ่ายทำได้เนาะน่าจะเข้าได้
อืม อันนั้นของคนชุมเป็นของชลประทานครับ
เป็นของชลประทานอ๋อที่มันรับน้ำมาจากเอ่อในส่วนของเอ่อลำตะคองเหมือนกัน
ก็เป็น
แถวขามทะเลสอออกมาจากขามทะเลสอ
เป็นลำตะคองเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ ต้องถามชลประทาน
โอเคครับไม่เป็นไร
เอ่อ รบกวนถ้า ถ้าข้อมูลเกี่ยวกับชลประทานต้องไป ไปประสานที่ชลประทานที่แปด หรือว่าหน่วยงานลำตะคองที่อยู่ตรงถนนโพกลาง
พอดีเนี่ยผมจะไปถ่ายทำความเคลื่อนไหวของน้ำให้ทางผู้ชมเขาชมดูว่าปีนี้มันเป็นยังไง
โทษนะครับอันนี้ของช่องไหนเหรอครับ
อ่ะอันนี้เป็น
รับผิดชอบทุกอย่างนะครับ
เอ่อในส่วนของสาธารณูปโภคการบริการ
เกี่ยวกับความ ใช่
เอ่อตรงนี้แต่พูดพูดถึงเรื่องการกำกับน้ำไม่ได้เกี่ยว
ก็มี มี มีส่วน
มีบางส่วน
ใช่ครับ เพราะว่า
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นด้านการบริการ
ครับผม
ให้กับประชาชนที่อยู่ในซอยมิตรภาพซอยสี่และใกล้เคียงตรงนี้ให้มีผลกระทบให้น้อยที่สุดถูกไหมครับ
ใช่ครับ คงไม่ใช่แค่ แค่เฉพาะ อ่า มิตรภาพซอยสี่ครับ ก็คือตลอดลำน้ำที่อยู่ในเขตเทศบาล
อ๋อในแต่ในส่วนแต่ตอนนี้เราพูดถึงในส่วนของมิตรภาพซอยสี่แต่ก็มีหน่วยอื่นอีกถูกไหมฮะ
อ่า มีตลอดลำน้ำครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด จุด
มีสิบเอ็ดจุดอ๋อตลอดลำน้ำที่ผ่านเมือง
ใช่ แต่ว่าจุดจุดแรกที่
นครราชสีมา
แล้วก็จุดที่ ที่หนักๆ ก็คือที่มิตรภาพซอยสี่ครับเพราะว่า
คือจุดนี้เป็นจุดที่ล่อแหลมที่สุด
ใช่ครับ
จุดที่เอ่อเคยมีเหตุการณ์ประจำ
ใช่ครับ
ครับโอเคครับยังยังยังในกรณีที่พี่พี่จะชักธงเหลืองนี่ต้องผ่านการอนุมัติยังไงพี่
อันนี้จะเป็นของหน่วย หน่วยงานป้องกันครับเป็นคนดำเนินการ
หน่วยงานป้องกันอีกส่วนหนึ่งของพี่ฝ่ายบริการ
ครับ ใช่ครับ ผม ผมผม
โอเค
ผมอยู่สาธารณสุขอยู่งานรักษาความสะอาดครับ
โอเคครับ
เก็บขยะ
สาธารณสุขของเขตเทศบาลนครราชสีมาเก็บขยะนะฮะทำความสะอาดส่วนฝ่ายป้องกันก็จะดูแลเรื่องการป้องกันเดี๋ยวป้องกันก็จะผัดกันมาดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็จะต้องเอ่อมีการสอบถามไปยังในส่วนของลำตะคองด้วย
ครับก็มีการ
ว่าการปล่อยน้ำเป็นยังไง
มีการประสานกันตลอด
มีการประสานงานกับทางหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการระบายน้ำครั้งนี้ ครับพี่ขอบพระคุณมากครับ ก็ถามเป็นข้อมูลเฉยๆ ครับ ครับท่านผู้ชมครับเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อมิตรภาพซอยสี่นะฮะแม่น้ำลำตะคองที่พาดผ่านเอ่ออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศของเอ่อลำตะคองครับท่านผู้ชมครับ นี่เอาไปไหนครับเนี่ย เอาไปป้องกันให้แต่ละบ้านเลยอ๋อโหนี่บริการกันขนาดนี้เลย ครับเอาไปให้แต่ละบ้านที่เกิดผลกระทบเอาไปกั้นทางเข้าเขา
จ้ากั้นน้ำไม่ให้เข้าบ้านเขาต้องอะค่ะ
อ่าโอเคเยอะไหมหลายหลังไหม อ๋อก็ทำวางแผนอยู่
ต้องอสมเขาจ้าต้องอสมเขาประสานเราเองจ้า
อ๋ออสมเขาจะมีหน้าที่มาเอ่อขออำนวยความสะดวก
จ้า
ในส่วนของนี้ทางนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาล
จ้า เทศบาล
เทศบาลก็มาอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องเอาเอาตัวนี้ทราย
จ้า
เอาไปป้องกัน น้ำท่วมเข้าบ้านนะฮะเป็นการบริการของเทศบาลเมืองนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ที่ละบานแล้วตรงนั้นก็หนาวอ๋อนั่นมันนั่น
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น้ำเอ่อขึ้นมาจากเอ่อ เอ่อในส่วนของเอ่อท่อระบายน้ำครับทำให้ท่วมขัง ในส่วนของเอ่อถนนนี่คือถนนมิตรภาพซอยสี่บางส่วนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อลำคลองมิตรภาพซอยสี่นะครับท่านผู้ชมที่ผ่านจะผ่านมิตรภาพซอยสี่น้ำตรงนี้จะมาจากลำตะคองครับท่านผู้ชมครับ